ขี่มาลองดู แซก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 มา
เออ นั่นแหละ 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 เอาเลย เอาขึ้นสูงๆหน่อย เออ นั่นแหละ มันจะได้มี
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะฮะ
แกงแค
เมื่อกี้สองเมื่อกี้หายไปตกใจหายไปแล้วกระโดดหายไปแล้ว โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นอ่า อันนี้เราตำแกงพริกแกงแคลงไปแล้วนะครับพี่
โอ้ยหนึ่งคน สวัสดีค่ะทั้งหนึ่งคน
ๆว่าทำไมกล้องอยู่ฝั่งนู้น
ฮ่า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 
อ่ะหายไปอีกแล้วไม่เป็นไรอันนี้เพิ่ง
เริ่ม
เพิ่งเริ่ม
หนูไปแล้ว
โอเค เออถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยแป๊บเดียวได้เลย
ตั้งขึ้นข้างสูงๆแล้วก็ก็เหยียบไปเลย
อันนี้เราต้มเนื้อไว้ก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อน่อง
นั่งนั่งนั่ง
เนื้อน่องวัวหนุ่ม
น้ำน้ำน่องก็พอแล้ว
เนื้อน่องวัวหนุ่ม ยังไม่มีใครเข้ามานะฮะตอนนี้ก็ทำเลยครับคุณหวานใจ ไม่ต้องรอ
อืม
อืม เราไม่รอกันแล้วนะวันนี้ อืมเห็นไหม นี่เชฟหวานกระทะเบบนะครับผม
อร่อยนะ
อืม
หมดละขึ้นมาขึ้นมา
อันนี้เราก็จะใส่ผักที่เราหาได้นะครับผม ผักแกงแคนะฮะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ตลาดนะครับที่เขาขายเป็นมัดนะฮะ ที่มัดกับไอ้กาบกล้วยใช่ไหมครับคุณหวานใจ มัดละสิบบาทนะฮะ ถ้าเป็นลำปางก็ประมาณมัดละสิบบาทเป็นกทมนี่ไม่ทราบราคา นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งศูนย์ท่านนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อืม
พี่ๆสามารถมารับชมย้อนหลังได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงแค
นอก
อ่าแกงแคเนื้อนะฮะแล้วก็ตุ๋นเนื้อไว้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะเราตุ๋นไว้แล้วแล้วก็ พริกแกงแคของเรานะฮะ ตามเหมือนพริกแกงเมืองใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
แกงก็ใส่ข่า
สวัสดีครับ ใส่อะไรบ้างครับคุณแม่มาบอกสิ
ใส่ใส่ข่า
ใส่ข่า
ตะไคร้หอมกระเทียม
ตะไคร้หอมแดงกระเทียม
พริก พริก
พริกแห้ง
พริกแห้ง
นี่แม่ใส่เท่าไหร่สีแดงเถือกขนาดนี้
อ๋อนี่มันเป็นพริกเม็ดใหญ่มันก็สีมันก็สวย
อ๋อ อ๋อพริกเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดใหญ่ สีก็จะ
ประมาณเจ็ดแปดเม็ด
เออนี่นาราชอบไหมนี่เมนูนี้
เราชอบมาก นี่ใส่
เป็นแกงแคเนื้อนี่นะฮะผักของแกงแคของเรานะฮะนี่ดู
นี่ผักที่สวน ผักที่สวนของเราเอง
ใช่ใช่บางคนเขาดูคลิปสั้นละคลิปสั้นใน YouTube ที่ผมลงไปเนี่ย โอเคพงมาซื้อข้าวไม่มีแล้ว ใส่ลงไปเลยนะครับผม ดอกคงดอกแคมีไหม
อืมใส่เล็กน้อย
อ๋อ
แล้วก็มีไอ้มะระขี้นกด้วย
รักขี้นกด้วยเหรอ
มะเขือมะเขือขื่นอ่อน
มะเขือขื่นอ่อนแล้วก็มะเขือเปราะ
อืม ขื่นอ่อนมะเขือเปราะนี่
เดี๋ยว หลังจากเมนูนี้เราก็จะมาผัดไอ ผัดฟักทองนะครับผม
ทอง
โอ้โห ดูสีสิ สวัสดีครับสวัสดีทั้งแปดท่านนะฮะสวัสดีครับผมทักทายสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีครับรับชมที่ไหนครับเนี่ยอันนี้ชื่อจากที่ไหน ญี่ปุ่นหรือเกาหลีน่าจะญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ อาริกาโตโกไซมัส ใช่ไหม สวัสดีแบบญี่ปุ่นพูดว่าไง เร็ว โกไซมัส ลูบหัวพ่อเพื่อ สวัสดีครับสวัสดีทั้งเก้าท่านอ่าใช่แล้วค่ะโอ้โหเก่งจริงๆเลยนะฮะคุณคุณอะไรครับผมจะได้เรียกถูกนะฮะ คุณนาคามุระนะฮะ
เรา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 
ใช่แล้วค่ะอ๋อทำงานที่นั่นเหรอครับทำงานอยู่ญี่ปุ่นเหรอครับ หรือเปิดร้านอาหาร
ไม่ใช่
หรือทำอะไรครับ ขอละลาบละล้วงหน่อยนะฮะเพราะไม่มีใครคุยกับผมเลยนะฮะนอกจากคุณพี่ญี่ปุ่นคนนี้นะครับผม
แม่ จับจับ
อาจจะลงเหรอ
ไม่ไม่ลงจะ
อะไรอ่ะ พ่อจะอ่านเขาเนี่ย
ไป
สวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านนะฮะ ใช่ค่ะ สวัสดีครับปิยธิดาฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับที่พี่ๆ กำลังรับชมอยู่นี้ก็เป็นแกงแคเนื้อนะฮะ อันนี้เราจะมาทำแกงแคเนื้อนะครับกับข้าวเย็นวัน จันทร์
โอ้
นะฮะกับข้าวเย็นวันจันทร์นะครับผมเดี๋ยวเมนูที่สองเราก็จะทำ ผัดฟักทองใส่ไข่นะครับผม หนูชื่อชาบูโอ้โหน่ากินจังเลยอ่ะ <laughs> น่ากินไหม
น่ากิน
อ่านี่ปรุงรสนะฮะด้วยผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วกันนะคุณหวานใจ เมนูแกงแคแนะนำกินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าดีครับคุณแม่
ได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ นาราเธอกินข้าวข้าวเหนียวเนาะ หรือข้าวเจ้าดี
มากินกับข้าวเหนียว
เจ้า
ข้าวเจ้าเหรอ นี่เป็นเมนูที่เธอชอบมากเลยนะเนี่ยหนูชื่อชาบูอ๋อ คิดถึงสามชั้นสไลด์เลยนะชาบูแบบนี้นะฮะ ดูสีสิ สามชั้นกับชิกุวะต้องมานะฮะ ข้าวโพด เห็ดออรินจิ
ถ้า
เต้าหู้อ่อน
ถ้าจะชื่อขนาดเนี้ยก็อร่อยไปเลย
เพื่อนหนูชื่อน้ำฟ้าค่ะอ๋อสวัสดีครับสวัสดีน้ำฟ้านะครับคนคนที่ไหนครับคนที่เมื่อกี้เหรอ คนที่ปิยธิดาเมื่อกี้เหรอใช่ไหมฮะ สวัสดีทั้งเก้าท่านนะฮะสวัสดีครับผมสามารถพี่ๆสามารถพิมพ์เข้ามา
สวัสดีค่ะ
พิมพ์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม
อืม
โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี
ไปแล้วไปแล้ว
่เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนูนะครับผม เดี๋ยวเราจะต่อกันด้วยเมนูที่สองกันเลยนะฮะ
อืมอืมข้าว
ย่า
ว่า
พ่อทำไมอากาศแปลกๆ
อากาศแปลกๆเอามือล้างยาอยู่
อากาศแปลกๆคืออะไร
นะ ก่อนก็ได้หรอก
ได้ได้ได้ปิดเดี๋ยวหันมาหางซ้ายก่อน นี่
มันบอกข่าวบอกความกดอากาศมาจากจีน
โหดูทรงผมผมสิ นี่ฮะ ใส่หมวก ผัดนะครับวันนี้ เราใส่หมวกผัดกันเลยนะครับผม พี่มีน้องสาวเหรอไม่ใช่ครับลูกครับ ลูกผมเองนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม จะให้ดู นี่ นี่เอง เขากำลังหัด ขี่จักรยานนะฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทางในครัวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณหวานใจกำลังจัด เตรียมวัสดุวัตถุดิบนะฮะ โอเคไป นี่นะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณชาบูคุณชาบูปั่นจักรยานเป็นหรือยังครับ น่ารักมากเลย เขินเขินเลย
เอ้ยไม่เคยนะ
ทำดีๆทำดีๆ กลับจากโรงเรียนมานี่นี่พ่อนี่นี่หยุดก่อนหยุดก่อน ห้ามโกรธพ่อนะโอเคไหมห้ามโกรธพ่อนะ นี่ดู นี่ครับใส่กางเกงผิดด้านนะครับ ใช่ไหม โอเค นี่เป็นไงทิ้งรถไปเลยโน่นไปเปลี่ยนในร้านเลย ไปเปลี่ยนในร้านเลย เป็นแล้วค่ะเห็นไหม นี่ ฉันนารายังไม่เป็นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับผมเหลือสองท่านอีกแล้วนะฮะ นี่เราก็ไม่ได้จัดทรงผมเลยนะครับ เรามาเป็นเป็นหัวเป็นปุ๊แบบนี้เลยนะฮะ เป็นแล้วค่ะเก่งจังเลย อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งหนึ่งท่านนะฮะสวัสดีครับผม มาละนารามาละ แม่พร้อมบอกเด้อ เดี๋ยวเมนูต่อไปเราจะมาทำผัดฟักทองใส่ไข่นะฮะตอนนี้ก็ ดูคนนี้ไปก่อนนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห จริงมันแซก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 แล้วก็ขึ้นเลยใช่ไหมนี่ ใช่ไหม
พ่อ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 
จ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อจะทำให้ ฝึกไปก่อน
พ่อคะ
ว่า
หาอะไรหน่อย พ่อต้องถ่ายด้วย
ถ่ายเถอะยังไม่อยากถ่ายได้ไงอยากถ่าย อ่ะ แป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมง อ่ะ นี่ เมนูที่สอง อุ้ย นี่ มา โอเค กระทะพร้อม น้ำเปล่าพร้อม พร้อมไหม เอ๊ะ เอาเลย <coughs> ใส่น้ำมันนะฮะสำหรับผัดลงไปนะครับผม
ไก่อะไรหมูอะไร
ในที่นี้ผมใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ
หมูเอาหมูอะไร
<laughs> ได้หมดนะครับ
หมูหมักนะ
ได้หมดนะครับหมูมาต้องซื้อพรุ่งนี้อยู่แล้วครับ
ดูดูหน่อย
ครับมองให้หมกดี สวัสดีทั้งสองท่านนะฮะสวัสดีครับผม น้องสาวน่ารักมากอ๋อ ขอบคุณครับ ลูกสาวครับลูกสาว ลาระวังรถนะ ใส่กระเทียมนะฮะใส่กระเทียมลงไปนะครับผม ใส่กระเทียมสำหรับผัดนะครับตามด้วยหมูหมักนะฮะตามด้วยหมูหมักของเรานั่นเอง หมูหมักนะครับผม เห็นไหม ซูมประมาณนิดนึงโอเคประมาณนี้ อ๋อ โอ้กระทะนี่ร้อนเร็วมากๆเลยนะฮะกระทะของเรานี่อยู่เนี่ยน้ำอ่ะ อืม น้ำสะอาดนะครับผม น้ำสะอาดเล็กน้อยนะฮะ ไม่เล็กน้อยนะฮะเยอะอยู่นะครับผม เราจะใส่เผื่อ เราจะ ใส่กับไอ้ฟักทองด้วยนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะฮะสวัสดีครับผม สวัสดีทั้งสี่ท่านนะฮะ พี่ๆสามารถกดไลค์ให้คลิปนี้ได้นะครับพี่ๆกดได้นะครับผม สวัสดีทั้งสี่ท่านนะฮะหลังจากที่เราผัดหมูสุกแล้วนะครับหรือว่าเกือบสุกนั่นเองนะฮะ ก็ใส่ ฟักทองหั่นชิ้นลงไปนะครับผมซื้อจากตลาดมาเอ้ย โอ้โหหน้าเหมือนนาราเลย <laughs> หน้า
โอ้โห
หน้าเหมือนกันมากเลย
เออเขาบอกว่า
บอกว่าเก็บมา
อืม
เก็บที่สวนนะฮะลืมลืมฮะ
งามงาม
ไปแล้วนะคะอ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆครับวันหลังมาแวะมาดูใหม่นะครับผม ล้มสองจังหวะเลย ใส่ฟักทองหั่นชิ้นนะฮะถ้าไปซื้อที่ตลาดก็ประมาณสามสิบบาท ถึงสี่สิบบาทใช่ไหม
อืม
แต่นี่ ได้ค่ะขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับคุณชาบู คุณชาบูหมูกระทะขอบคุณมากๆนะครับ
อะไรหน้าเหมือนนาลา
ไหนกี้ย่าหน้าไง พ่อบอกว่าฟักทองซื้อมาจากตลาดว่าย่าหันควับเป็นหน้านาราเลยที่จริงที่จริงฟักทองเก็บตรงนี้
ย่าหันหน้ามาใหม่ได้ไหม
<laughs> กดติดตามไว้ก่อนนะครับคุณชาบูไลฟ์สดเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ กระดิ่ง จะพาม พี่พี่สามารถเอาฝาหม้อมาปิดได้นะครับหรือถ้าไม่ปิดก็ได้เหมือนกันนะครับผม
หม้อสุกมันก็ออก
รู้ได้ไงหนูใส่เสื้อกล้าม
นี่มาแล้วนะฮะ
ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปล่อยเด็ดขาด
บางท่านก็เอาฟักทองไปลวกก่อนนะครับผม หรือเอาฟักทองไปต้มก่อน
มาดูสกา
ก็ได้นะฮะ ก็ได้นะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม นี่เราปิดฝาแบบนี้เลยนะฮะ
กี่รอกี่นาที
รอประมาณแปดชั่วโมงนะครับ
แป๊บ
เออ บาบอ
ไป
ไม่ไปไม่ไปยังไม่ไปสักครู่นานาสักครู่ เราจะครอบไว้ประมาณสักสามสิบวินะฮะ สามสิบถึงหนึ่งนาทีนะครับผม ต้องดูไฟด้วยนะครับพี่ๆ ถ้าไฟแรงไปก็อาจจะทำให้ ฟักทองอะไร
ฟักทองไหม
ไม่ได้นะครับ
ฟักทองเหลว
ฟักทองเอวเอว อี เหรอ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะฮะที่เข้ามานะครับผม
ตุยกุลันปะ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องด้วยนะครับพี่ๆ
ตุยกุลันปังตุยกุลัน
อืม
ที่ติที่ติเดนโกจำดม
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ค่อยๆฮะ ค่อยๆ ฟักทองเขาสุกยากอยู่แล้วนะครับพี่ๆ อย่าใจร้อนนะฮะ ไม่ต้องใจร้อนนะฮะผม เดี๋ยวเราไลฟ์สด จบ อ่า ผัดฟักทองนี่ก็พอแล้วนะครับ
เอาไปใส่ไปเลย เดี๋ยวแม่เหี่ยวมันจะพูด
เออ ได้ อุ้ย เดี๋ยวมันจะเข้านี่ พวกหินพวกอะไรนะมันจะเข้านะ
ปิดฝาไม่ใช่เหรอ
หืม
ปิดฝามันก็เข้าอยู่ลูก มันจะกิ้งลงข้างที่ไม่ไม่โดน
สวัสดีครับ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับพี่ๆ ไม่มีคนดูผมก็ผมก็จะไลฟ์ต่อนะฮะ ไม่เป็นไร ใครสะดวกเข้ามาดูแวะเอากำลังใจมาให้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีทั้งหนึ่งท่านนะฮะ สวัสดีครับผม หลงเข้ามาก็หลงเข้ามาดูนานๆหน่อยนะครับ อันนี้เราก็จะรออ่าฟักทองของเรานุ่มนะฮะ อันนี้ถ้าน้ำมันแห้งไปก็สามารถ เติมน้ำได้นะครับผม
แล้วทองนะ
ใช่ วันนี้เราใช้ฟักทองเยอะเลยนะครับ วันนี้ ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ ปิดฝาชิมครีมแล้วก็จุ่มนมนะครับ ป้าไม่ใช่ที่ไหนนะมันโอริโอป้าบอ นี่คุณหวานใจนึ่งทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียวหรือข้าวนึ่งนะฮะ โอ้โห สว่างโล่เลย กลับยัง
ยังยัง
เดี๋ยวเราจะ
ยัง
เราจะครอบไว้ก่อนนะครับผม ตึ๊ดตึ๊ด
เว้ยเอ้ย ได้อันได้ขวดใหม่
ฮะ
ได้ขวดใหม่
นั่นขวดอะไรอ่ะ
เนี่ย
ว่าใช่ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งหนึ่งท่านนะฮะ ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม สวัสดีมากนะฮะ สวัสดีมากครับ โอ้โห ใกล้ละ ใกล้ได้ละ อืม สิ ว้าว นะฮะ
แสดงว่าเหนียวแน่เลย
ฮะ
แสดงว่าเหนียว
แสดงว่าเหนียว
อืม
อื้อหือ
สียังไม่ยังไม่สลดเลย
โอเค ยังไม่สลดหดหู่เลยนะ
เสียงเนื้อลุงโท
ลุงโทอะไร
คนโทนี่
อ่ะ นึกว่าลุงโทนับ
โทนี่
โอเค เดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆ สวัสดีครับ